โอเคผมแล้วขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้ผมครับ GameZipPhoenix Channel กันเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมจะมา รีวิว add-on ที่เป็น add-on ที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยนะก็คือจะเป็น add-on ซูเปอร์ฮีโร่นะฮะ Avenger Endgame เนี่ยฮะ นะครับก็จะเป็นคือผมว่าอัน add-on นี้น่าจะเป็น add-on ที่ดีที่สุดแล้วนะฮะ เท่าที่ผมเคยเห็นมานะมันอาจจะมีดีกว่านี้ฮะแต่ว่า นี่ก็ดีแล้วแหละฮะทุกคนก็จะเป็นไงจะดีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าก็ฝากกดไลค์ผมด้วยคนละ1ไลค์นะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไป นะครับ ขั้นแรกมานะฮะ ก็จะมีนี่นะฮะ มีพวกพลังอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลอง ดูทีละตัวดีกว่านะครับ ดูพลังนะ เอ้ย เดี๋ยวเก็บก่อนหน่อย ปึ๊บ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 เริ่มจากตัวแรกคือ ตัวนี้ Falcon นะฮะ กดย่อนะเพื่อทำการ แปลงร่างนะฮะ นี่เขาสวยแล้วเดี๋ยวผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ดู โอ้โหดูทุกคน คือมันเหมือนในที่เหมือนเราอยู่ใน หุ่นยนต์จริงๆอ่ะอันนี้เราใส่แว่นอยู่ใช่ไหมเห็นไหมทุกคนเวลาเรามองบุคคลเนี่ยดิ โคตรสมจริงนะฮะ add-on อื่นเหมือนจะบาง add-on มันจะไม่มีนะฮะแต่ add-on นี้โคตรสมจริงนะฮะแล้วก็ จะมีแบบ ปืนฮะอันนี้ความสามารถของมัน Falcon นะก็คือจะเป็นการ หนียิงปืนฮะอันนี้ มีปืนคู่นะแล้วก็ยิงกดค้างนะเพื่อยิง ปุ๊บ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 นี้เป็นการยิงนะฮะมีสุดยอดกว่านี้อีกนะฮะอันนี้ แค่อันแรกตัวแรกแล้วก็มีโล่นะฮะเชลนี่ทุกคน โคตรเท่นะฮะ นี่นะครับก็ เดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะกดวิ่งเพื่อทำการบินฮะอันนี้เราสามารถบินได้ด้วยนะเห็นไหมโอ้โหแล้วก็มีควันด้วยโอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับวิธีการกดแปะไอ้เนี่ยออกจากร่างคือมาที่ตรงกาบาทแล้วก็ย่อปุ๊บนะฮะ เอ้ยไม่ใช่กดย่อดิ กดค้างนะปุ๊บนะมันจะทำการไอ้นี้ให้ เอาออกแล้วนะฮะทุกคน โอเคนะครับต่อไปไอรอนแมนนะฮะ ผมจะ game mode 0ดูนะ เดี๋ยวหาก่อนเผื่อต้องใช้ ผมจะลอง game mode 0ปึ๊บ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  กดย่อ นี่โอ้โหดูเลือดทุกคน นี่นะครับ skill แรก นี่จะเป็นการใช้นี้ Spray Lightning นะฮะนี่จะเป็นการใช้สายฟ้าช่วยนะฮะ ดูเราสามารถบินได้ด้วยนะโคตรเท่ดูดิ ดูดิไอรอนแมนโอ้โห ดูโคตรเท่เลยทุกคน นี่ฮะเหมือนจริงเลยมาก มาดู skill แรกฮะ skill แรกกดค้าง เอ๊ะเดี๋ยว นี่จะเป็นการโอ้โหโอ้ยเราโดนโอ้โอ้เจ็บเจ็บ ทุกคน โอ้ยแต่หัวใจไม่ลดเลยนะ จะเป็นการช็อตสายฟ้านะเราก็เล็งเป้าหมายแล้วก็ กด นี่นะครับ เป็นการใช้สายฟ้านั่นเองนะฮะเห็นไหมทุกคนโคตรโหดนะฮะโอเค skill ต่อไปจะเป็น Mega Repulsor นะฮะจะเป็นการเดี๋ยวให้เรากดค้างนะฮะ นี่จะเป็นการยิงเลเซอร์โอ้โหเลเซอร์ระเบิดแล้วนะทุกคน ประมาณนี้แล้วก็มี Helmet of Iron Man ก็คือจะผ่าน Helmet off ก็คือ Helmet ก็คือแบบจะเป็นพวกหมวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็จะทำการถอด กดย่อนะฮะเราก็จะทำการนี้โคตรเท่ นะครับ นี่เห็นไหมใส่กลับ เห็นไหมทุกคนถอดออกนะครับต่อไปจะเป็นโล่นะฮะ นี่ไว้ป้องกันนะฮะกดย่อทำการ ป้องกันเห็นไหมทุกคน นี่นะครับแล้วก็ถ้าใส่ใหม่ก็กดย่อ วันนี้เลยนะครับต่อไปนะฮะอันนี้ มันเยอะนะฮะเดี๋ยวผมต้องรีบรีวิวนะ โอเคทุกคน ขอทำการ ปิด นะครับต่อไป Ant-Man นะฮะ นี่นะฮะเอ้ยกดผิดนะฮะมันต้องกดย่อนะฮะ นี่ อันนี้ทำการ enlarge ก็คือจะเป็นการขยายส่วนนะฮะ อย่าดุย <laughs> โคตรโอ้ดูดิตัวโคตรใหญ่นะทุกคน แล้วก็มีแบบ ตัวเล็กลงปะ ประมาณนี้เลยนะครับ อุ้ยทิ้งอะไรเนี่ย ทิ้งของเลย โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับแอดแมนนะ นี่นะฮะ ต่อไปนะครับ ต่อไป Black Panther นะฮะ Black Panther ปึ๊บนะนี่เป็น Black โห skin แม่ง Black Panther ก็ไม่มีความสามารถนะ ทุกคน หรือมันต้องไปหยิบเองวะอันนี้ของมันไม่ขึ้นนะฮะทุกคนงั้นผมข้ามแล้วกัน โอเคโอ แล้วก็มี Black Widow จะเป็นมี อุ้ยดูดิ กระบองเหรอดูทุกคนจะเป็นกระบองนะแล้วก็มี ปืนพกเหมือนกันฮะ กดยิงได้ไหม วันนี้เลยนะครับ ผมปรับเป็นในนี้ดีกว่ามันจะได้สะดวกนะฮะเกมโหมด1เหมือนเดิม นะครับก็มานี้เลยนะครับ ต่อไป กัปตันอเมริกาเอ้ย ใช่กัปตันอเมริกาปึ๊บ มีค้อนทอด้วยไม่ใช่ค้อนทอ จะเป็นค้อนประมาณนี้นะฮะ ทุกคนโคตรเท่นะฮะ อุ๊ยกดผิด ใช้ได้ไหมเนี่ย เป็นค้อนสายฟ้านะฮะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะกลายเป็นหมูย่างหมูปิ้งเลย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วก็มีโล่เหมือนเดิมนะฮะโล่กัปตันอเมริกา นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็มี กัปตันอเมริกาเหมือนกันฮะ เอ้ยกัปตันมาเวลอันนี้กัปตันมาเวลนะฮะทุกคนพูดผิด นี่บินได้เหมือนกันฮะ แล้วก็มี กัปตันมาเวลกัปตันมาเวล power ก็คือจะเป็นพลังของมันฮะ ปึ๊บกดอ๋ออุ้ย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 ระเบิดทุกคน ปึ๊บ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 โอ้สุดยอดเลยนะครับแล้วก็มี การถอดหมวกปะใช่ปะ เห็นไหมใส่ถอดวันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ถอดออก Doctor Strange ปะใช่ ครับ กดย่อ จะมีอุ้ยมีการทำ Time Power ฮะพลังเวลา นะฮะโหดูเอฟเฟกต์ดิโคตรเท่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อทุกคนเป็นการเร่งเวลาเว้ยใช่ปะ อ๋อทุกคนถ้าเรากดอันเนี้ยถ้าสมมติเราใช้ท่านี้อยู่ใช่ไหมแล้วกดย่อมันทำการเห็นไหมเร่งเวลานะฮะโอ้โหโคตรเท่นะฮะแล้วก็มี ชิว โล่นะฮะโล่กัปตันนะฮะ ไม่ใช่กัปตัน Doctor Strange นะฮะโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคต่อไปมาดูตัวต่อไปนะทุกคน ต่อไปหาก่อน ปื๊ดตืดปื๊ด เดี๋ยวปึ๊บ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 อันนี้เร็วกว่า โอเคนะครับ จาโมล่าใช่ปะอ่านถูกปะ อ๋อจะเป็นการระเบิดนะฮะ จะเป็นกระสุนปืน ไม่ใช่ระเบิด นี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคนะครับ อันนี้ไม่น่ามีอะไรนะฮะข้ามเลยแล้วกันนะ ครับผมต่อไป ผมมีหลุดรอดตัวไหนไปเนี่ย อุ้ย แป๊บนึง ไว้นี่ก่อน ต่อไปนะฮะกรูดนะจะเป็นต้นไม้นี่ประมาณนี้เลยนะครับโอ้ดูดิตัวเล็กน่ารักเชียว นะครับประมาณนี้ไม่มีความสามารถนะ ต่อไป เนบูล่าอุ้ย วัดอะไรครับเนี่ยอ๋อลืมถอด เนบูล่านะฮะอันนี้ผม skin bug นะ โอเค จะเป็นปืนเหมือนกัน ปืนเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหม นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะขวางทาง โอเคนะครับก็ แล้วก็มีสไปเดอร์แมนเหรอ Iron Spider นะครับผมว่ามันทำให้ skin ดูแปลกผมขอทำการเปลี่ยน skin แล้วกันเป็น original แล้วกัน ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม นะครับประมาณนี้เลยนะครับ โอเคท่าแรกจะเป็นการปล่อยใยใช่ไหมอุ้ยโคตรเท่นะฮะ ปล่อยใยนะฮะแล้วก็โอ้ยติดเองซะงั้น Fisher Rod นี่ เป็นการปล่อยเบ็ดตกปลา อ๋อเป็นการ ไต่ปะ อ๋อมันจะเป็นการลอยเว้ยทุกคน เห็นไหมยิ่งใช้มันจะยิ่งลอยทุกคนเห็นไหม แล้วก็มีเว็บนะฮะใยแมงมุมเหมือนกันนะฮะ เย็ดดุยยัสดุย ดูดิมีเสียงด้วย นะครับแล้วก็มี instant kill คืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้อะทุกคน โอเคนะครับงั้นข้ามเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันเสียเวลานะทุกคนมันเยอะมากของเยอะมากฮะ โอ้ รู้สึกบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ฮอกอายนะฮะฮอกอาย คาตานะมีคาตานะฮอกอาย ธนู นี่นะฮะแล้วก็บอลนี้เลยฮะธนูสีดำนะ โอเคนะข้ามนะฮะเสร็จละ ผมจะเร็วหน่อยนะไปเร็วหน่อยนะแล้วก็มี The Hulk เหรอ จะเป็นฮักเขียวนี่ โอ้โหดูท่าเดินดิดูท่าเดินดิโอ้โหยังตลกอะทุกคน โอ้แต่ก็ น่ารักไปอีกแบบนะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครบยังวะ ยังไม่ครบ มีเยอะมากฮะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน หาก่อนนะฮะทุกคน ปึ๊บ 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 นี่จะเป็นตัวอะไรเอ่ย อ๋อ จะเป็นการปล่อยสายฟ้าเหมือนกันนะทุกคน ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอเคลียร์ของนะ รู้สึกจะบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เคลียร์ของก่อน โอเค ต่อไป ควอนตัมนะฮะ นี่จะเป็นควอนตัมสูตรนะ ชุดควอนตัม วันนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ควอนตัม ล็อกเก็ต จะเป็นตัวเล็กมากครับทุกคน เป็นกระรอกหรือเปล่า แล้วก็มี ทอนะฮะ จะเป็นทอ นะครับ ก็มีค้อนคู่ใจของเขา เห็นไหมทุกคน วันนี้เลยนะครับ ทอนะครับ ทอวันนี้ อ๋อครับคุณกดค้างจะเป็นการโยน แล้วก็กดย่อจะเป็นการเรียกค้อนขึ้นมา มานี้ โอ้โห แต่แหลกมากเลยทุกคน โอเคนะครับ ก็มีตัวนะฮะ จะเป็นนี่ ความสามารถคือ Vision Fire ตัวอะไรวะ Vision นะฮะ อ๋อ จะเป็นการระเบิดใช่ไหม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นระเบิดนะทุกคน แล้วก็ Iron War Machine นะ อันนี้ War Machine เฮ้ย โอ้ย เอาว่ะ เท่อยู่นะ เท่อยู่นะ Repulsor เป็นการเลเซอร์เหรอ ทุกคน แล้วก็มีการถอดหมวกฮะ กดย่อ โคตรเฟี้ยว เห็นไหม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันฮะ spawn บ้างฮะ มี spawn อีกนะ ยังไม่จบ เอ้ย ยังไม่เสร็จดีกว่า เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะทุกคน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปืนนะฮะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ปีเตอร์นะฮะ โอเคผมเดี๋ยวมาดู ทางด้าน spawn กันบ้างนะฮะ อันนี้จะเป็นเครดิตเขาอย่าลืมไปกด Subscribe เขาด้วยนะฮะ อันนี้เป็นคนสร้างนะ โอเค very good very good โอเค แล้วก็มี War Machine นะฮะ ที่เรารีวิวไป Vision กัปตันอเมริกา เอ้ย กัปตันมาเวลทุกคน พูดผิดอีกแหละ <laughs> เนบูล่านะฮะ แล้วก็ ธานอส โอ้โห เปิดศึกไปดียังไง นี่ธานอส โอ้โห แล้วก็มีอารอนสไปฮะ ดูซิว่า ธานอสโดลุมจะชนะหรือเปล่านะ มีนี่ ล็อกเก็ต อุ้ย ทำไมตัวเป็นงั้นวะเนี่ย มีฮัก โอ้โห เดอะฮักตัวพอๆกันเลยวะ เฮ้ย ตัวใหญ่กว่านะทุกคน ดูสิ โอ้โห เรียบร้อย ธานอสโดน ธานอสโดนทุกคน ผมบอกเลยว่า ธานอสแพ้แน่นอน โอ้ย กด เอามาผิดทุกคน ปึ๊บ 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 ตายยัง โอ้โห โดนลุม โอ้โห โดนลุมยับเลย โอ้แต่ธานอสก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ฆ่าได้เยอะ โอ้โห ดูดิ ธานอสมึงโดนแน่ มาดู ตาย ตาย โอ้โห โดนยิงฟรี โดนยิงฟรี เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อย ธานอสตายนะ นี่แบล็กวิโดว์ กรูด นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ มีแอนท์แมนด้วย นะครับ ทอนะครับ ฮัก ไปแล้วนี่หว่า หมดยัง โอเค เอาแค่นี้แล้วกันทุกคน แล้วก็มีแบบ ถุงมือธานอสด้วยนะ อันนี้ก็สามารถแบบใช้แบบนี้ได้ฮะ จงหายไป นี่ฮะ จะเป็นการดีดนิ้วนะฮะ เห็นไหมโคตรเท่นะฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ ไซโยนาระเดอร์ไปละ